ดันขึ้นไม่ถูกที่แบบเนี้ยต้องตัดทิ้ง เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเสื้อผ้าพวกนี้มาจากไหนวะหรือว่าฉันจะฝันไปหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย โอ๊ยเจ็บเว้ย นี่มันเรื่องจริงนี่หว่า หรือว่าฉันจะเบลอร์จนหยิบเสื้อผ้าคนงานมาใส่วะเนี่ย เฮ้ยช่างเถอะตัดต้นไม้ต่อดีกว่า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ชุดนี้มาได้ไงวะเฮ้ย หรือเป็นเพราะว่า เราพยายามจะตัดต้นไม้ต้นนี้วะ เฮ้ยหรือว่าต้นไม้ต้นนี้มีผีสิงอะ เฮ้ยเพ่นก่อนดีกว่าเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้นไม้ต้นนี้มีตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย สงสัยคุณแอนจะปลูกไว้ รดน้ำให้หน่อยดีกว่า เฮ้ย เพชร เพชรจริงๆด้วยอ่ะ หรือว่า ต้นไม้นี่จะเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
ต้นนี้แหละพ่อหมอ ที่มันมีผีสิงอะ
ดูท่าผีในต้นไม้นี่คงจะเฮี้ยนน่าดู เองถึงขนาดได้ไปจ้างหมอผีฝีมือดีอย่างข้ามาปราบ เอาขวานมา เดี๋ยวข้าจะตัดต้นไม้ผีสิงนี่เอง
อย่านะคะ
อะไรของแกเนี่ยนางบิว
คุณแอนคะ คุณแอนอย่าตัดต้นไม้ต้นนี้ทิ้งเลยนะคะ
ฉันจะตัด ไอ้ต้นไม้บ้าเนี่ยมันมีผีสิง แล้วแกเนี่ยเป็นแค่คนงานในสวนฉันมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันฮะ พ่อหมอคะตัดเลยค่ะ
อย่านะคะ คุณแอนคะ อย่าตัดเลยนะคะ ถ้าคุณแอนจะตัดเนี่ย คุณแอนขายต้นไม้ต้นนี้ให้ฉันดีกว่านะคะ
นี่แกจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะแกจะซื้อต้นไม้ผีสิงเนี่ยไปทำไม
คือ ฉันเสียดายค่ะ คุณแอนจะขายเท่าไหร่เนี่ยบอกฉันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะขุดแล้วก็ไปใส่ในกระถางค่ะ
ไหนๆเนี่ย ฉันก็จะตัดไอ้ต้นไม้ผีสิงบ้านี่ทิ้งอยู่แล้วอะถ้าอย่างนั้นเธอก็จ่ายค่าจ้างให้กับพ่อหมอไปก็แล้วกัน 2,000 บาทมีหรือเปล่า
มีค่ะ ฉันซื้อแล้ว ถ้างั้นฉันขอขุดต้นไม้เนี่ยเอาไปใส่กระถางไว้ที่ห้องนะคะ
นางบิวเนี่ยมันมีเงินเยอะขนาดนั้นได้ไงวะ มันเป็นแค่คนงานในสวนของเราไม่ใช่หรอ แล้วมันไปเอาเงินเยอะขนาดนั้นมาจากไหนวะ แบบเนี้ยต้องสืบให้รู้เรื่อง
เรียบร้อย ท่านไม่ต้องห่วงนะ ฉันสัญญาว่าฉันจะดูแลท่านเป็นอย่างดี
เฮ้ย นางบิวมันเรียกต้นไม้ว่าท่านเหรอ มันบ้าปะวะเนี่ย
ใบเริ่มเหลืองแล้วอะถ้าเราไม่เด็ดออกเนี่ยต้องลามไปทั้งต้นแน่เลย เฮ้ย นิด ท่านให้โชคฉันอีกแล้วเหรอจ๊ะ
เฮ้ย นางบิวกล้ามากเลยนะที่แท้ต้นไม้เนี่ยก็เป็นต้นไม้วิเศษที่ให้โชคนี่เองแกกล้ามากนะที่มีของดีแล้วไม่บอกฉันน่ะ เฮ้ย ฉันคิดออกแหละ
นี่มันหน้าห้องพักบิวนี่ครับ คุณแอนให้ผมมาทำไมอะครับ
ยกต้นไม้ต้นนี้ไป
ฮะ
อย่าพูดมาก ทำตามที่ฉันสั่งก็พอถ้าไม่อยากโดนไล่ออก ยก
ครับครับครับ
นี่วางตรงนี้
ครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วแกจะไปไหนก็ไปไป
ครับผม
ต้นไม้วิเศษแบบนี้ มันสมควรเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นไม่ใช่คนงานแบบแกนางบิว <laughs> โอ๊ย โอ๊ย ตัดเลยดีกว่าเนาะ เฮ้ยทำไมไม่เป็นเงินวะ หรือว่าต้องตัดใบอื่น เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมนางบิวมันได้เงินวะแต่ฉันเนี่ยได้แต่ใบไม้แห้ง ไอ้ต้นไม้บ้าเอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ โอ๊ยเฮ้ยไอ้ต้นไม้บ้าเอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
ต้นไม้หายไปไหนอะ หรือว่า มีคนเอาไปอะ เฮ้ยเบิ้ลแกเห็นกระถางต้นไม้ของฉันปะที่ตั้งไว้ตรงเนี้ย
เอ้าต้นไม้แกเหรอ
ใช่อะดิว่ายังไงแกเห็นไหม
ก็คุณแอนให้ฉันยกต้นไม้ทางกระถางไปไว้บ้านคุณแอนตะกี้นี่เอง
ว่าไงนะ
อะไรวะเนี่ย ไอ้ต้นไม้บ้าถ้าแกไม่ให้เงินฉันเนี่ยฉันจะตัดแกทิ้ง ได้อยากลองดีกับฉันใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย ได้จะเอาแบบนี้ใช่ไหม ไอ้ต้นไม้บ้า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ได้ไอ้ต้นไม้บ้าจะเอาให้ได้ใช่ไหม ได้ นี่นางบิวในเมื่อฉันไม่ได้แกก็อย่าหวังเลยว่าจะได้อะ
ต้นไม้เนี่ย มันไม่ให้โชคกับคนที่ทำร้ายมันหรอกนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเงินในบัญชีของฉัน เงินในบัญชีของฉันมันหายไปไหนหมดอะไม่จริงเฮ้ย ไม่จริงอะ ไม่จริง ไม่จริงอะ มันต้องไม่เป็นแบบนี้สิ ไอ้ต้นไม้บ้าเอาทุกสิ่งทุกอย่างของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะไม่จริงเอาคืนมาเอาทุกสิ่งทุกอย่างของฉันคืนมา
เฮ้ย นี่มันชื่อฉันนี่ บ้านหลังนี้เป็นของฉันเหรอ นี่ ท่านให้โชคกับฉันอีกแล้วเหรอคะ ท่านให้บ้านฉันเลยเหรอ ขอบคุณมากเลยนะท่าน
ขอประทานโทษนะครับคุณผู้หญิง ขออนุญาตใช้เครื่องสแกนตรวจสอบคุณนิดนึงนะครับ
นี่แกไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นแฟนเจ้าของบริษัทที่แกทำงานอยู่นะ
ขอโทษด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยผมก็ต้องตรวจแบบนี้ทุกคนแหละครับ เพราะว่ามันเป็นกฎครับผม
โอเค ก็ได้
ขออนุญาตนะครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวครับ
อะไรอีก
ผมต้องขอสแกนด้านหน้าด้วยครับ ขออนุญาตค้นตัวหน่อยนะครับ
นี่แกล้อเล่นใช่ไหม แกกล้าค้นตัวฉันเหรอ ไอ้รปภ.กระจอก
ผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้เจ้าหน้าที่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งทำหน้าที่ค้นตัวคุณเองครับ
จะไม่มีการค้นตัวอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันจะโทรหาแฟนฉัน แกโดนไล่ออกแน่ ฮัลโหลไอคะ ไอ้รปภ.หน้าตึกของคุณนะคะ มันจะลวนลามฉัน มันบอกมันจะค้นตัวฉันนะคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ไอคะ รีบๆมาเลยนะคะ แกตายแน่ ไอ้รปภ.กระจอก
นี่คุณผู้หญิงพูดแบบนี้ได้ไงครับ
จูน เป็นไงบ้างอะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
ไอ้คะ จูนไม่อยากพูดค่ะ จูนว่า คุณถามเขาเองดีกว่านะคะ
นี่แกทำอะไรแฟนฉัน แกลืมตัวไปหรือเปล่า ว่าแกเป็นแค่รปภ.
คุณไอซ์ครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ผมแค่ใช้เครื่องสแกนเนี่ยตรวจสแกนตามหน้าที่ก็เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มันมีเสียงดังอะครับ ทีนี้ผมก็เลยนึกว่าคุณผู้หญิงท่านเนี้ยขโมยอะไรออกมาจากบริษัทเราอะครับ
แกว่าแฟนฉันเป็นขโมยนั่นเหรอ
ไอ้คะ คุณอย่าไปเชื่อมันนะคะ มันใส่ร้ายฉันน่ะ ฉันว่ามันนั่นแหละที่ผิดปกติ มันดูเจาะจงฉันเป็นพิเศษ ฉันว่าคุณค้นตัวมันดีกว่านะคะ มันต้องมีแผนอะไรแน่ๆเลยอะ
คุณไอซ์ครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ผมไม่ได้ทำนะครับ เฮ้ย
หลักฐานก็เห็นเห็นกันอยู่ แกขโมยสร้อยเพชรแล้วจงใจใส่ร้ายแฟนฉันเหรอ
แกนี่มันแย่มากเลยนะ ลวนลามฉัน แล้วยังขโมยสร้อยเพชรคุณไอซ์อีก ไอซ์คะ แบบเนี้ยปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ
คุณไอครับ ผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับ ผู้หญิงคนนี้รู้ว่าผมจับได้ก็เลยโยนความผิดให้ผมอะครับ ถ้าคุณไอไม่เชื่อคุณไอไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก็ได้ครับ
กล้องวงจรปิด ไอซ์คะ คุณอย่าตกหลุมพรางมันนะคะ ฉันว่ามันต้องมีแผนอะไรอีกแน่ๆเลยค่ะ
มันจะมากเกินไปแล้วนะไอ้รปภแกใส่ร้ายแฟนฉันยังไม่พอยังจะมาลามปามแฟนฉันอีกเหรอฮะ
ฉันกลัวจังเลยค่ะไอซ์
แกไม่ต้องมาทำงานที่นี่แล้ว ฉันไล่แกออก
เอ้า เร็วสิ ไม่ได้ยินที่แฟนฉันสั่งเหรอ
ไป
ครับ
ขอบคุณนะคะไอซ์ที่ปกป้องฉันนะคะ
ไปกันเถอะครับจูนเดี๋ยวผมไปส่งที่รถเอง
ที่รักคะเรียกฉันกลับมาเนี่ยมีอะไรเหรอคะ พี่อย่าบอกนะว่าคิดถึงฉันอะ
ผมมีอะไรจะให้คุณดูครับ
อะไรเหรอคะ
ชอบไหมครับ
ค่ะ สวยมากเลยค่ะไอซ์
งั้น คุณเลือกมาสักหนึ่งชิ้นสิครับ
อะตายจริง ไม่เอาหรอกค่ะไอซ์ของพวกเนี้ยคุณเอาไปขายอ่ะน่าจะได้ราคาดี ดีกว่าเอามาให้ฉันนะคะ
งั้นก็ได้ครับ
นี่ที่รักคะ เรียกฉันมาเรื่องแค่นี้เองเหรอคะนึกว่า จะคิดถึงฉันซะอีก
ผมต้องรับสายสำคัญนี้ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวกลับมา
ได้ค่ะ ฉันรอได้ ไอ้รปภกระจอกนั่นไม่อยู่ ทางสะดวกดีจริงๆ นี่ถ้าฉันเอาของที่ฉันขโมยมาได้ไปขายเนี่ย ฉันคงได้เงินเป็นสิบสิบล้าน อ้าว
ทำอะไรอะจูน
ไอ้คะ
ผมถามว่าคุณทำอะไรอยู่เหรอ
เออ นี่ แกโดนไล่ออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมแกยังถึงยังอยู่ตรงเนี้ย
ผมเป็นคนเรียกเขากลับมาเองแหละ ฮัลโหล นายมาหาฉันที่ห้องด่วน
เจ้านาย
นายพูดถูกทุกอย่างเลย
เจ้านายดูกล้องวงจรปิดแล้วเหรอครับ
ใช่ ฉันจะทำไงดีวะ ทุกคนก็รู้กันหมดแล้วอะว่าฉันเป็นแฟนกับจูน คืนโทรแจ้งตำรวจขึ้นมา ฉันต้องเสียชื่อเสียงแน่
ผมคิดว่า ผมพอมีวิธีอยู่นะครับ
เพราะว่าเขานี่แหละทำให้ผมตาสว่าง ทีนี้คุณตอบคำถามผมมาได้หรือยังว่าทำไม เครื่องประดับกับทองของผมถึงอยู่ตรงนี้ เห็นแก่ที่คุณเคยเป็นแฟนผมนะ ผมจะไม่แจ้งตำรวจแล้วกัน แต่คุณควรรู้ตัวนะ ว่าต้องทำยังไง
ไอซ์คะ ไอซ์ ไอซ์คุณอย่าเดินหนีฉันแบบนี้นะคะ ไอซ์
คุณผู้หญิงครับ คุณเนี่ยได้แฟนที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าคุณก็เลือกที่จะไม่รักษาไว้เองอะครับ นี่ถ้าคุณซื่อสัตย์กับแฟนคุณ คุณอาจจะได้มากยิ่งกว่านี้อีกนะครับ แต่ในเมื่อคุณเลือกที่จะใช้วิธีขโมยของแบบนี้ คุณก็จะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ผมเสียใจด้วยนะครับ ตอนนี้คุณไม่มีสิทธิ์มาเหยียบที่นี่อีกแล้วครับ นี่คือคำสั่งของคุณไอซ์ เชิญครับ อ๋อเดี๋ยวครับ อันนั้นคุณก็ไม่มีสิทธิ์เอาไปครับ ทำตัวเองแท้ๆเลย